ช่องหน้าต่าง
โคตรน่ากลัวน่ากลัวจริง
คนดูโคตรน่ากลัวเลย
ไอช่องนี้ไงตอนนั้นไง ที่ว่าฟ้าแม่งแลบแล้ว
อันนี้มันเข้าไม่ได้นะมันรกหมดเลยอะ
มันรกจัดนะ
เข้ามาแล้วใครมาจากคนเป็นผีกดแชร์ให้หน่อย นะทุกคน
แชร์ให้ที
กดแชร์ให้ก่อนนะคะกดแชร์หน้าเฟซตัวเองเปิดสาธารณะ ไอ้ฝั่งเนี้ยคือเราเคยเดินแค่ครั้งเดียว มันจะล้างหมดเลยแล้วมันก็จะมีเรือ แม่ตะเคียนอยู่ตรงนี้ อันนี้มันขึ้นไม่ได้แล้วเพราะว่า มันรก มาแล้วใครมาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะตอนนี้เราออกมาอยู่ข้างนอกออกมาตั้งหลักข้างนอกอยู่ นะ โอ้ยยุงกัด เดี๋ยวรอพี่บอมกับเฮียมาเดิน รอพี่บอมกับเฮีย มาเดินก่อนนะคะ แล้วก็ รอสักครู่
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ วออยู่บนรถพี่ตรงรถ แชร์ไปก่อนนะครับ อะไรวะได้ยินเฮียบอกมัดรวมเฮียเดินคนเดียว
เฮ้ยไม่เอา
ใช่เหรอวะ
บีไหวเปล่าบี
เฮียพูดเหรอ
โอ้แต่พี่เป้า
เฮียยังโยนขี้เลยอะ ได้ยินว่าบีเมื่อกี้ เสียงอะไรใครพูดอะไร
แชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะขอคนละ1แชร์นะครับนะแชร์ให้ทีนะครับนะฝากหน่อย FC นะครับนะเข้ามาแล้วโอ้โหลอม ขี้เหอะ
ชัดเลยอะเสียงชัดแจ๋ว
มาแล้วเราแชร์ให้หน่อยนะครับนะมาแล้วช่วยกันแชร์ให้ก่อนนะครับนะขอคนละ1แชร์เท่านั้นเองนะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับนะเดี๋ยวทุกคนนอนอยู่ที่บ้านโคตรจะสบาย กูเนี่ยไอ้เหี้ยทั้งเสียวทั้งเก่ง นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วแชร์ให้หน่อยนะครับนะสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับนะสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับแชร์หน้า
ไอ้ล้อม
Facebook ของท่านเปิดสาธารณะไม่ต้องไปแชร์ลงกลุ่ม
ไอ้ล้อมตด
คนพอตดห้ามไม่ได้ไงอ่ะบาปกรรมล่ะ
แชร์ให้ก่อนนะครับแล้วขอ
ได้ยินปะ มีเข้ารถเลยเหรอ ฝากแชร์ให้หน่อยนะครับแชร์ให้หน่อยนะครับใครที่เข้ามาแล้ว
ขอบคุณมากนะครับนะใครแชร์แล้วเราขอบคุณกันหน่อย
แชร์ ขอบคุณ
กราบงามๆเลยนะครับนะ
นะครับกลับงามๆเลยนะครับ
การแชร์คือการเปิดการมองเห็นให้กับพวกเรานะครับนะคือแชร์ให้หน่อยนะแชร์ให้ทีนะครับนะ
ครับ
ฝากนิดนึงนะครับนะทุกคน
นะแชร์ให้หน่อยขอร้องนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ไป
ใครที่สนใจรถนะมือสอง
เฮ้ย
เฮ้ยเพิ่งดิใครสนใจรถมือสองรถยนต์มือสองนะครับเกรดป้ายแดงมือสองเกรดป้ายแดงมี warranty มีรับประกันนะครับนะสามารถนะไป search ดูในเว็บก็ได้คาโลพิมพ์ไปว่า CARRO คาโรแล้วพิมพ์ไปติดต่อแล้วก็บอกเขาว่าติดต่อเซลลอมเท่านั้นเซลลอมเท่านั้นนะครับหรือนวพงษ์เซลลอมเท่านั้นหรือใครอยู่แถวสมุทรปราการกรุงเทพไปที่สาขากิ่งแก้ว58จำเดอร์กิ่งแก้ว58บอกว่าเซลลอมเท่านั้น
ไปลุย
จริงๆมีเซลลอมเขามีไลน์ด้วยนะ ROMCAR เลข2ทักไปถามเขาได้
เฮ้ยมีส่วนลดพิเศษปะเนี่ย
มีส่วนลดพิเศษนะมาจากเพจมีส่วนลดพิเศษด้วย
บอกว่ามาจากมัดรวมมาจากคนเป็นผีใช่ไหมได้เลยใช่ไหม
มีส่วนลดพิเศษฟรีดาวด้วยฟรีจัดฟรีโอนใครสนใจนะติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ
มึงบอกเจ้านายมึงดิขอค่าน้ำมาหน่อยดิโห ซื้อน้ำมาหน่อยโหโปรโมทให้ขนาดนี้
ไม่เอาอย่าไปพูด <laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้น เซลล์ทำงานเซลล์ได้เงิน
อ๋อโอเค โอ้โหไป
เฮ้ย
มาจากคนเป็นผีสวัสดีนะครับนะ
มันสว่าง
สว่างไป
แสบตา
เอาสว่างงี้ไม่ได้กูชอบปลอดภัย ขอด้วย
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
กี่เปอร์เซ็นต์
6
นี่แหละ
โอเค
เดี๋ยวเข้าไปข้างในเฮียจะรู้มันสว่าง
แชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อย ขอแค่คนละ1แชร์
เนี่ยผมสงสัยไอ้หุ่นมากเลย เฮียมาดูหุ่นดิ
เท่านั้นกูเห็นแล้วคิดอะไรคนที่โคตรน่ากลัวเลย ไอ้เรา กูยังอยู่อยู่เหรอ กูอยู่นี่
อยู่นี่
อยู่นี่เห็นอยู่นี่
อยู่นี่ตอนจบอะไรอยู่นี่
ใช่เหรอทุกคน
อยู่นี่ อยากไปไหน
เอ๊ะ
อยากไปห้องนี้
บอกบีบันทึกลงนี่หน่อยลงเรียวหน่อย
บีบันทึกลงเร็วหน่อยเด้อ ทำไมมากับเฮียซึกเก่งๆ
เฮ้ย เหี้ย ไอ้ลอมมันเหมือนขยับได้ปะ
มันไม่ขยับหรอก
ไอ้ลอมมันมี ใครยืนอยู่ในห้องน้ำวะ
ขาผมเอาไปวางไว้
อ๋อ โอ้ย ถ้าเสียงดังอะไรหน่อยกูขอโทษนะ นะ แชร์หน่อยนะครับนะ
ใครนะครับที่เข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ที นะครับ วิญญาณที่เคย อยู่ในห้องแห่งนี้ ถ้าท่านยังอยู่นะครับ ออกมาหรือวิญญาณดวงใดก็ตาม ที่เคยอยู่สถานที่แห่งนี้ ถ้ายังอยู่ ออกมาผมอยากพบ อยากเจอ อยากเห็น อยากสัมผัส มา อะไร ชี้อะไร
อะไรวะ
ไฟกูก็ไม่มี
อะไร อะไร
ไม่รู้
อะไรบอกก่อน
กูไม่รู้เฮีย ไฟไม่มี อะไรวะมองไม่เห็น อะไร ผมมองไม่เห็น
หุ่นหาย
ไหน
หาย
ไหน
ไม่มี ไม่มีดอม
ทุกคนเมื่อกี้หุ่นอยู่
อยู่ตรงนี้ตรงนี้เลย ทุกคนแชร์ให้หน่อยนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะช่วยกันหน่อยนะครับนะแชร์ให้ทีอย่าดูคนเฉยๆนะขอร้อง
อยู่ไหนวะ
อย่าดูคนเฉยๆแชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อย
เฮียหุ่นอยู่ไหน
กูจะไปรู้เหรอ
เมื่อกี้หุ่นอยู่นี่
ถามบีดิตรงนี้แหละตรงนี้แหละไอ้ทุกคนอยู่ตรงนี้ป่ะ
บีเมื่อกี้หุ่นมันอยู่ข้างนอกใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ทุกคนมันอยู่ตรงนี้ป่ะตรงนี้แหละล็อกนี้เลย
ทนคอมเมนต์
เฮ้ย
ใช่อยู่ข้างนอก เสียงโลงป่ะ ใช่ป่ะ เสียงโลงป่ะ ทำไมคนมีไฟไม่เดินหน้ากล้องวะ
แล้วมึงก็เสือกปรับ ไอ้ยิ้มกับไฟโคตรน่ากลัว
มึงชอบแบบ สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยมันไอ้สัตว์ไฟมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรโอ้โห
ลืม ไม่มีไฟ
ไอ้เหี้ยเออ
ลืมตัวเองไม่มีไฟ
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย มึงทำงี้ดิ
ก็จะเปิดดูเผื่อหุ่นมันอยู่
เปิดเลยเปิดเลย
เนี่ยมันไม่มีอ่ะดูดิอ่ะ
คนมันไม่มีนะ ไอ้หลอม ใครเดินวะ
ใครเขาจะไปเดิน
ไอ้สัส หลอมมีเสียงเดินจริง จริง
เห็นลูก
เนี่ย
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 ไหวปะเนี่ย
เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงเดินป่ะ ไอ้หลอมหลอมทำไรหลอม
ถ้ามันขึ้นได้ป่าวะ เดี๋ยวมันจะพังป่าวะ
ไอ้หลอมอย่าเดี๋ยว เขาด่า
ใครอยากเห็นเฮียลงไปนอน
ไม่ลงไอ้สัส นี่ ใครก่อน
ขอ500แชร์เฮียจะลงไปนอนในโรง
อยู่ในโรงไอ้หลอมเปิดดิ
มันไม่มี นี่มีอะไรอ่ะ
ทุกคนมันไม่มีนะครับนะ มันไม่มีนะ ไอ้หมอไอ้เหี้ย
มันไม่มี
นี่น้ำเหลืองยังอยู่เลยคราบน้ำเหลือง
ใช่ไง เนี่ยนี่มันมีหมอน นี่ มาดูดิ
ทุกคนมีแค่นี้จริงๆนะ มันมีแค่นี้จริงๆนะ ไอ้ล้อมเอาเขาใส่เข้าไปล้อม
อะไร
เอาเขาใส่เข้าไป
เฮียเขาใส่เอง
โอ้ยเหี้ยประตู
อะไร ใช่เหรอ
เฮ้ย
ให้ไฟกูก็ไม่มี
เหี้ยมึงลองดูดิคราบน้ำเหลืองยังอยู่เลย
อะไร
เฮ้ย
เฮียใจเย็นใจเย็น
เฮ้ ย ใคร ใครอะ
เฮีย
ลอง
อะไรเย็นใจเย็นๆดิ
โอ้ย เอ้ย มีปะวะลอง
มีอะไรอ่ะ
นี่มันเหมือนมีคนมาขยับตลอดเลยอะ
ขยับอะไร
เนี่ย
ไหน เฮียรั่วน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
รั่วแล้วนะเราอ่ะ
เนี่ยมึงดูดิ
ไม่มี ลม มึงเข้ามาสิมึงจะอยู่ตรงนั้นทำไม
มึงหาหุ่นก่อนเถอะหุ่น
ไม่รู้ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยลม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  ลม
แชร์หน่อยทุกคนแชร์หน่อยขออะไรอีกครับ เอาดูหัวที่เหมือนเดิมลอง
บีหุ่นมันมาอยู่หน้าห้อง
หัวทิ่มด้วย ไฟมันอะไรนะทุกคน เดี๋ยวก่อนลอง
อะไรเป็นไร
ไฟมืดไปป่ะ
ฮะ
ไฟเขาบอกไฟมันมืดไปป่ะ
เปิดหน้าจอให้สว่างนะทุกคนนะ
เปิด ทุกคนแชร์หน่อยนะครับนะแชร์หน่อยนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะ ไอ้รอ
อะไร อะไร
ไอ้หลอม
อะไร อะไร เอ้า
ไอ้หลอม
อะไร
ไอ้หลอม
อะไร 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 เห็นอะไรอะไรเป็นอะไร เห็นอะไร มานี่
ลอม
มานี่
ลอม
มานี่
เรียกบีมาหน่อยดิ
เห็นอะไร
เรียกบีมาหน่อยดิ
บีเฮียเห็นอะไรไม่รู้อ่ะพี่ไม่เห็นอ่ะบีเห็นไหมในไลฟ์อ่ะ ในไลฟ์ใครเห็นใครเห็นเหมือนที่บีเฮีย ใครเห็นเหมือนที่เฮียเห็นนะครับใครเห็นเหมือนที่เฮียเห็นคอมเมนต์ ใครเห็นเหมือนที่เฮียเห็นผมขอหน้าว้าวดีกว่ากดหน้าว้าวแล้วก็คอมเมนต์ว่าเห็นเหมือนที่เฮียเห็นนะครับนะแชร์ให้ด้วย
บอกว่าเห็นเท้าดำ
ไม่มี
อุ้ยหลอม
มันไม่มีจริงๆ เฮ้ย ตรงนี้มันมีเสียงอะไรไม่รู้เฮีย เนี่ยในพุ่มไม้เนี่ย
สองสามรอบแล้ว แชร์หน่อยนะครับนะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะแชร์หน่อยลองกูไม่เข้าได้ไหมลอง ไอ้เหี้ยหุ่นก็น่ากลัวยิ่งหายเลย โอ้ยโดนหน้าเลย
มานี่
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเฮ้ยเหี้ยเรา
มานี่
เฮ้ยไม่เอา
เร็วๆ มา
ไม่เอา
เอา เร็วๆ
โอ้ยล้มต่อหน้าเลย
มานี่
มันขยับต่อหน้าเลย
เท้าอะไรมันไม่มีเฮียเดินมานี่ไปอยู่นู้นทำไม
โอ้ยมันขยับต่อหน้าเลย
ไม่หลอนไปเองแล้ว
ไม่ร้อน
ลม
โอ้โหมึงถาม FC ดิเฮียมันขยับต่อหน้าเลย
เข้ามานี่ ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นทุกคนให้กำลังใจเฮียทีให้กำลังใจเฮียทีนะครับ เอาเข้ามาเร็วๆจะได้เข้าไปดูมันไม่มีอะไร เฮียเห็นอะไร
มันล้มไม่เห็นนี่หุ่นมันล้มอ่ะ
เฮียเห็นอะไร
ไม่รู้ก็เห็นเท้าแต่หุ่นนี่ขยับชัดเจนเลย
เร็วๆจะได้เข้าไปดู ใจเย็นๆ เร็วๆ
โอ้ยโอ้ย
เร็วๆเดี๋ยวพาไปเข้าไปดู มันไม่มีอะไรมันไม่มีเท้าไม่มีอะไรทั้งนั้น
เข้าไป
เข้ามาดูเร็วมา
โอ้โห หุ่นมัน
หุ่นอะไร
ไอ้เหี้ยเท้ากูยังไม่เท่าไหร่หุ่นไม่ขยับเลยมันหมุนปึ๊ดเลยล่วงมาเลยไอ้เหี้ยต่อหน้าเลย
มันไม่มี
โอ้นี่มันต่อหน้าเลยไอ้ล้อม
เฮ้ยหลอนวะเนี่ย
ไม่หลอน แม่งหมุนติ้วเลย มึงเคยเห็นเด็กเบรกแดนมาที่มันเอาหัวปั่นพื้นน่ะ เออนั่นแหละใช่เลยเออชัดเลย
ปั่นจิ้งหรีดเหรอ เข้ามาเร็ว ทุกคนแชร์กำลังใจเฮียหน่อย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ในไลฟ์เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เร็วๆเข้ามา
ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
มันไม่มีเฮียคิดไปเองเฮีย
มันเบรกแดนแล้วมันหัวปั่นพื้นอ่ะ
เฮียหลอน
ไม่หลอนหลอนเหี้ยเดี๋ยวกูถีบให้
เฮียหลอน
ไอ้เหี้ยต่อหน้าเลย
บอกแล้วอย่าไม่เชื่อ เฮียหลอนนะ ไปเดี๋ยวพาเข้าไป พร้อมเข้ายัง พร้อมยัง
เปิด
600กว่าท่านนะครับ ขอให้เป็น600กว่าแชร์นะครับ
เห็นด้วยเห็นด้วย
600 กว่าท่านนะครับ ขอให้เป็น600กว่าแชร์นะครับ
เฮ้ย เทียนในห้องน้ำจะดับ เฮ้ย
หุ่นขยับไหนวะเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์ดิ
มันขยับ มันหมุนติ้วเลย
เห็น
มันเอาหัวหมุน
เหี้ย
ไม่ร้อน
บ้าเปล่า
ไอ้เหี้ยเนี่ยทรงขยับ
เหี้ยเล่นเยอะอะ เอาเข้ามา
เฮ้ย
มันมีอะไรที่ไหนเนี่ยดูดิเอา
โอ้ย
ต้นไม้
ไอ้เหี้ย
บีเฮียหลอนหนักแล้วอ่ะ
ทำลายเกี่ยวคอ
เฮ้ย
เข้าไป ไปเข้า แชร์ให้หน่อยมึงแชร์ให้กูหน่อยไอ้เหี้ยใจกูอยู่กระตุ่มหมดแล้ว ยงเยี่ยวปิดหมดแล้ว อะไรแล้ว
เรา มาล่าท้าผีเราอย่าไปกลัว
อะไรวะ เฮ้ยไปไอ้น้องจะเข้าก็เข้า เร็ว ไอ้น้องไอ้เหี้ย นี่ ไอ้น้องรอไอ้น้องรอเหี้ยด้วยไอ้น้อง รอเหี้ยด้วยนี่ ไอ้น้อง เฮ้ยน้อง วิ่งทิ้งอย่างนี้ไม่ได้น้อง ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน
มันลอย มันลอย
ไอ้เหี้ยขาลอยเลย โอ้ย เฮ้ย
บีมันลอยได้จริงๆ
เหี้ยขามันลอยเหี้ย
บีมันลอยเว้ย เฮ้ยคือมันลอย
มันลอยกูเห็นมันลอย
กูไม่ได้ลอยนะขามันลอย ในไลฟ์ใครเห็นว่ามันลอย ใครเห็นว่ามันลอยนะครับคอมเมนต์บอกนะครับ
โอ้ยโอ้ย
เฮีย
อะไร
เหมือนมีหัวใครชะโงก
อุ้ยหัวอีกเหรอ
ซูมดิซูมซูม
ไม่สูบไม่เหี้ยไม่สูบแล้วไม่เอาไม่สูบแล้วไอ้โต้
ซูม ซูม ซูมมานี่
มึงไม่ถือเองเลย
ใจเย็นใจเย็นเย็น
ไอ้น้อง
เดี๋ยวผมเพิ่มไฟก่อนทุกคน ขอเพิ่มไฟก่อน นี่มันเหมือนหัวคนเมื่อกี้โผล่ออกมา
เฮ้ย
ออกมาดิครับรออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เห็นป่ะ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 
ไอ้เหี้ย
เห็นป่ะเห็นป่ะ พี่ ถ้าพี่อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลนะ พี่ทำอะไรก็ได้ ให้พวกผมเห็น
เฮ้ย
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
อะไรเอาอยู่แมลงไอ้สัสเฮ้ย
เห็นป่ะเห็นป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เฮียดูตรงมุมดิ
อะไรวะ
เมื่อกี้ผมเห็นเป็นเงาดำๆตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีเงาดำๆ เห็นป่ะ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  เห็นป่ะเห็นป่ะ
เงาเอาไปอ่านเงาสะท้อนก็ได้น้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยตรงเนี้ย
เงาสะท้อนเปล่า
นี่ ไม่ใช่เห็นป่ะ เป็นเหมือนเงาหัวชะโงกดู
มันเหมือนเงาสะท้อนนะ เงาสะท้อนป่ะ มันมืดไปเขาบอกมันมืดไปปรับหน่อย กูว่าเงาสะท้อนนะ
มันไม่ใช่เงาสะท้อนมันเป็นเงาหัวชะโงกแบบเนี้ย อย่างเงี้ย
ไอ้ FC กูไปพักไอ้น้องโอ้ยขอบใจมาก
อะไร
FC บอกกูไปพัก
โอเคโอเค
ไม่ใช่ไอ้น้องไอ้น้องโอ้โห FC เขาเห็นใจให้กูไปพัก
ไหนใครคอมเมนต์
มีคอมเมนต์เนี่ยเลยบอกเฮียไปพัก
ไหน ไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้เหี้ย FC พิมพ์บอกให้กูไปพัก
เนี่ยกูต้องเปิดดูเลย
ให้มึงพิมพ์กันมาอีกมึงพิมพ์มา กูไปพักกูไม่อยากถ่ายแล้ว กูไม่อยากจะถือกล้องไอ้รอไอ้เหี้ยบนยังติดตามอยู่เลยเหี้ยถามมาลอย
กูจะเปิดดูตรงนี้ใครมันพิมพ์วะ
ไอ้เหี้ยแล้วหัวมันจะอยู่ไหนวะไอ้ลอม
ใครมันพิมพ์บอกให้เฮียไปพัก เฮียอย่ามาหลอนอย่ามามั่วอย่ามาโมเมอย่ามา โยงเหยนะ แชร์นะครับทุกคนแชร์ให้หน่อย
เฮ้ยไอ้ลอมหมดเวลาแล้วไอ้ลอม
นะครับ อะไรใช่เหรอ
ใช่แล้วหมดเวลาแล้ว
จริงไหนดูดิ
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ไหน
หมดเวลาแล้ว
กดไม่ติดดูดิดูความบาปของคนเฮ้ยเหลืออีก6 นาที
เดี๋ยวมึงขึ้นไลฟ์ไอ้เหี้ยลอม
เหลืออีกตั้ง6 นาทีนะฝากไว้ด้วย
นี่ไงเห็นป่ะเฮียพักเฮียพัก
ไหนไม่มีเลยคอมเมนต์
เฮีย
ใครเรื่องพิมพ์นะ
เฮ้ย ไอ้ลอมมึงไหวไหมเนี่ยบวกกับผีมึงอะ
ไหวโหกระจอกคนเดียวก็ได้
ไอ้สัตว์ชอบ
เฮีย ผมใช้นะสตาร์ทรถกลับบ้านเลย
จริงเหรอ
เอ
ได้ด้วยเหรอ
อ
ผมเดินไกลเลยนะได้เหรอ
โทรหามวยที่มารับด้วย
เฮ้ยเหี้ย
พี่ครับ พี่รู้จักเซลลอมไหม เซลลอมเขาอยู่คาโลเขาขายรถมือสอง ใครที่สนใจรถมือสอง
มึงบอกถ้ารถ
พี่
กูขายดีถ้ารถผมขายดีเดี๋ยวผมมาทำบุญให้
เดี๋ยวถ้ามี FC นะติดต่อนะคาโลแล้วบอกว่าติดต่อเซลล์นวพงษ์ลอมนะลอมนวพงษ์ก็ได้ลอมจำลอมนวพงษ์ก็ได้นะครับ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
กิ่งแก้วสาขากิ่งแก้วนะสาขากิ่งแก้วกิ่งแก้ว58
กิ่งแก้ว58เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะเอาของมาให้
ใช่เรามันขายดีเดี๋ยวผมจะทำบุญให้ ไอเรามึงเปิดรถ2 คันเลยซื้อเงินสดเลย
ถ้าขายได้ คันแรกผมจะอัญเชิญพี่ไปอยู่รถคันนั้น
เฮียเดินไปคนเดียวโถ่ไอ้ระยำมึงพิมพ์ให้ไอ้เฮีย ไม่ให้พิมพ์ให้กูเดินไปคนเดียว
แค่มีคนพิมพ์เหรอ
ลำพังกูจะเดินไปกองกูยังไม่กล้าเลย
ขอ 5 นาทีเฮียเดินคนเดียวผมไปรอข้างนอกขอ5 นาที
5 นาที
ทุกคนให้เฮีย5 นาทีระหว่างนี้แชร์เฮียเดินคนเดียว5 นาทีผมรอข้างนอก
ไอ้เหี้ยไม่เอาไอ้น้องไอ้น้องไอ้ยิ้มมึงทำงี้ไม่เอา ไอ้น้องไม่เอาใครพิมพ์มาไอ้เหี้ยกูดีดจิ้มจิ้มจิ้มปิดกูดีดไข่แตกจริง
เอาไป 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 เอาไป
มึงห้ามพิมพ์ไอ้น้องไม่เอา
พิมพ์ เฮียเดินเดี่ยวเฮียเดินเดี่ยว
ไอ้เหี้ยหรือต้องตีปากเลยไอ้สัส ไม่เอา
เฮียเดินเดี่ยว
ไม่เอาไม่เอาไอ้น้อง
เดินคนเดียว
ไปรับชมมึงขึ้นไป
ไม่ 5 นาที
มึงไม่เอาไปบวกกับผี
3 ขอ3 นาที
ไปสาไปดิไอ้สัตว์ไม่เอา
2 ขอ2 นาที
ไปไอ้เหี้ยจะตีปากแตก
ไปเลยเหรอ
ไปเลยมึงขึ้นบวกกับผี
เดี๋ยวไปรับชมต่อที่บัวผีรอสักครู่รอสักครู่
ไปเลยเร็วๆดิไอ้เหี้ยรีบลง เอาเหี้ยรักกูด้วยดิโอ๊ยจับไหลไอ้เหี้ย
อะไรเป็นไรเป็นอะไร
เฮ้ย ไอ้เหี้ยหลอมแม่งจับไหล
ใครจับอะไรผมไม่ได้จับ
กูไม่ได้บอกมึงจับ มึงรีบขึ้นเลย มึงรีบขึ้นเลยเร็วๆไปรับชมต่อที่ ฮะบวกกับผีนะครับนะไปรับชมต่อที่บวกกับผีเด้อ โอ้ไม่มีใครส่งดาวให้กูเลย
ใช่เหรอ
โอ้โห ใจจืดใจดำชิบหายมึงส่งให้กูคนละดวงสองดวงก็ยังดี ให้มันมีอะไรนะส่วนร่วม
กำลังใจ
กำลังใจไหมมันจะมีแบบอะไรที่ดีกับ Facebook ครับได้เปิดการมองเห็นนะมึงดูกันอย่างเดียวมึงไม่ส่ง ดวงดาวให้กูเลย
ดูสนุกเลย คุยไปก่อนตอนนั้น
รออะไรเร็วๆ
พี่กำลังจะเปิด
ต่อบวกกับผีต่อบวกกับผีครับเดี๋ยวไปรับชมที่บวกกับผีนะครับนะเดี๋ยวพี่รอมกำลังขึ้นไลฟ์เด้อนะครับนะ ไปรอเลยไปรอเลยไปรอที่บวกกับผีเลยนะครับนะไปรอเลยรอที่ บวกกับผีนะครับนะ เดี๋ยวเฮียจะลงไลฟ์แล้วนะครับนะพี่ล้อมเดินเดี่ยวโอ้ยเฮียโคตรน่ากลัวนะครับนะ โอเคสองคนยังน่ากลัวเลยนะครับนะ ไปบวกกับผี สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีนะครับนะสวัสดีนะครับนะ โอเคนะครับนะเดี๋ยวไปเจอที่บวกกับผีนะครับนะโอเคนะครับนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว